แล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม TAXI boss นะครับ TAXI boss TAXI boss Coffee นะครับ TAXI boss
ฟ้ากินไหม
หน่อยก็ได้
อ่ากิน
นี่ครับ นะครับ อันนี้ผมก็มันโหลดอยู่นะ โอเค กลับมา อืม
อร่อยไหม
ครับ มาแล้วครับ ผมเลือกอันกลางแล้วกันเพราะคันนี้เลย คันนี้สี่ประตูเนี่ย ต้องลองไปดูว่าสี่ประตูเปล่า โอ้ยผมเลือกดีเปล่าเนี่ย เลือกดีเปล่า ดูไหมโอ้สี่ประตู งั้นต้องลองอันนี้ ไม่ได้ครับ ไม่ทำให้เขาไปทำอะไรให้ผมไปทำอะไร ผมเลี้ยวอะไรไปไหนเนี่ย ไปรับแท็กซี่ไปรับคน ขับรถไปรับคนนะ เบียดเบียด โอ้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  ก็ก็ต้องรับไว้ ลูกค้าผมอยู่นี่แล้วโอ้เบรก
หนูกินสิลูก
ว่าไงเพื่อน ตรงไฟแดงไฟแดงก่อน เออไฟแดง อยู่นี่ไฟแดง ของแรงหัวไฟแดงรถเบียด บ้า เอ้า บ้าอ๋อ ผมต้องกลับรถไปอีกเหรอเนี่ย อืมเบรก เดี๋ยวเราบรรทุกขนาดใหญ่ ไปละ รับลูกค้าต่อ ค้าผมมีคนใครรับแค่คนเดียวต่อก่อน เอาละ กลับรถตรงนี้เลย เอา ผ่าไฟแดงเฉย ฝ่าไฟแดงเฉยเลย
อันนี้อร่อยนะ
อ่ะอร่อยแล้วก็กินโอ้ กิน เดี๋ยวเขากิน อ่ะเขาต้องซิ่งแล้ว โอ้โห อะไรไฟแดงอีกเนี่ยอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าไปเลยเฮ้ยไฟเขียวละ ไปดิ กดดิฟซะนะมาละ สิ่งแล้ว อ๋อ สิ่งจอดละ ไป กับรถไปรับอีกหนึ่งลาย มาละ ซีเซ็นเตอร์ได้โปรดใช่ไหม ขอให้ได้โปรดบายเลย ไฟใช่ไหม ไฟเขียว ว้าว เอา ขอดิฟหน่อยได้ปะฮะ เนี่ยดิฟเลย ดิฟซะเลย ทำดี ทำได้ดีส่งอีกหนึ่งโอเค ยังไงอยู่ข้างหน้ามานะ อุ้ยโอ้ยรถเต็มเต็มเลย เต็มเต็มรถเลย เนี่ยตรงนี้เหรอ นะ อร่อยหวานนะ อันนี้สองสามจุดศูนย์ไม่เอาไปแล้วอันนี้สองครั้งนี้สองจุดสอง โอ้นี่เนี่ย
ผมกินได้หมดนะ
นี่สี่คนน่ะ อืมเบรกซะ ที่นี่ลาดพร้าวไม่มีนะ จะบอกให้ ถ้าใครมาเล่น Roblox อ่ะ โอ้โอ้โอ้ ถ้าคุณไปลาดพร้าวอ่ะคุณจะไปลาดพร้าวส่งลาดพร้าวเดี๋ยว อืม จนคนเต็มเต็มเลย ผมต้องหาคนสามคนอ่ะ ข้างหน้ามั้ง โอเค อยู่ใกล้น้ำมาก ไปให้มันไป ดิซะเลย ฮ่าฮ่า ไปละ ไปแล้ว โอ้ขึ้นไม่ได้ แล้วไฟแดง เดี๋ยวจะไฟแดงซะอีก โอ้ โอ้แล้วอันนั้น อันนั้น อันนั้นเสียมาก นี่เนี่ยดิฟดิฟดื้อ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  ไปได้ยัง เออเบรก เอาเอาเอารถเลื่อน มา เบรก อุ้ยเบรกเสียวมาก ไฟจะเขียวอย่างหน้า ไฟจะเขียวอย่างหน้า ดวงหน้าสะก่อนดวงหน้าสะก่อนฮ่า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  นะต้อง ก็ว่าไม่มีเสียง เฮ้อ ต้อง เอา ได้เงินก่อนเฉยเลย ขับรถมาวัดสองคน โอ้ เลยละ ได้เซ็นทรัลแท็กซี่เซ็นทรัล นี่แน่โอ้ โอ้ยอันนี้ นี้ อันนี้ อันนี้มากเลย โบเซย่า อันนี้เลยละ อะไร อะไร เลยเฉยเลย เจ็บนะ เฮ้ วะเอ๊ะ กลับมาที่เดิมจ้ะ กลับมาที่เดิมเฉยเลย แท็กซี่เซ็นทรัลนี่มัน รถกลับมาที่เดิม เบรกก่อนเบรก เข้าไปในโรงรถแป๊บหนึ่ง มาดูรถร้านรถยนต์ Honda Sixer อันนี้นั่งได้กี่อันเนี่ย อันนี้ฟอร์ดนะรถฟอร์ด ฟอร์ด มันจะมีอันนึงเนี่ยที่เขาให้ผมขับอันเนี้ย Pocket Level หนึ่งเหรอ ต้องซื้อรถ หนึ่งหรู เมดเดเฟล ไม่ต้องละ ไป เขาให้ผมซื้อรถ เอาเงินไม่ลดซะด้วย Office Level หนึ่ง เขาจะให้โปรดรถเฉพาะที่ซื้อรถเยอะๆ ไป ไปกัน ออกจาก ไป เอารถคันนี้ไปก่อน อ๋อ ผมลืมไปผมต้องแต่งสีด้วย สีหลักขอเป็นสีขาวแล้วกัน สีหลักกับ สีรอง สีแดง อันนี้ สีสไปเดอร์ยังไม่มี ยังไม่มีสีล้อ เอานี้ กลืนกลืนอะ สีล้อสีเครปลิก สีแดง กลับ วัสดุ วัสดุ นี้นี้นี้ อันนี้พอได้ เดี๋ยวได้ละ กลับ ล้อ เอานี้ อันนี้ นี้ละกัน คาแท็กซี่สอง อันนี้ไปเลย สปอยเลอร์ เบนดิเทอร์โบ อันนี้ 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 ว้าว อันนี้ดี ไฟหน้า เทรฟบิก อันนี้ เทรฟบิก อันนี้เอาดีกว่า ยาง นี้ได้ปะ ได้ ยางใช่ไหม ฮอร์น ห้าร้อย เงินเหลือหก โอ้โอ้ ทดสอบเบรกเบรก กระซีดเลย มา เราต้องซื้อรถ รถสปาว อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ ชนแล้วก็ก่อนแหละ ไปซะ ไป โอ้ย ห้าจุดสอง ไม่ได้เอ้าไม่ได้ สองจุดสามเกินนิดเดียว อันนี้ก็ไม่ได้ เกินสามคน หนึ่งจุดแปดได้แต่แต่คนไม่ได้เพราะเกิน อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ คนหนึ่งจุดเก้าเอ้ยสองคนสองคนสองคน ได้อันนี้ได้อันนั้นก็สองคนเหมือนกัน ไป สิ่งกันแล้วไปไหนเนี่ย อุ้ยนี่คือสถานที่อะไร ผมไม่รู้นึกว่าแท็กซี่เซ็นทรัลเหมือนเดิม เนี่ยต้องจอดแบบนี้เลย ต้องไปซื้อรถใหม่ อันนี้ไม่ใช่ผานะ โอ้โหมีคนซิ่งมาอย่างเต็มเต็มคาราเบลเลย เนียบมาเจอ จอดก็เจอศูนย์จุดหกเลย เบรกเบรก ไปได้ยังไปได้ โอ้ ที่ดีๆ อันนี้สองเก้าเก้าบาทอยู่ฮะอันนี้ โอ้โหสองเก้าเก้าบาทอยู่ ไฟเมื่อไหร่จะเขียวอีกสองร้อยเมตร เอา ถูกดิบ โอเค มีบอกว่าสีแดง สีแดงอยู่ อ่ะมีเลี้ยว เลี้ยวได้ เรียบร้อย เพื่อนทำหน้าบูดๆทำไม และ มาซิ่งแล้ว เฮ้ยอันนี้เร็วนะคันนี้เร็ว ถ้าท่อเดียวไม่เร็วหรอก ไม่เร็วหรอก เงียบเฮ้ยจอดละจอดละ เฮ้ สวัสดี กลับมาก็ต้องมารอไฟแดงอีก จอดไว้ตรงนู้นเลยแล้วกันโอ๊ะมาละ ทีนี้เราไม่รอละฝ่าไปเลยแล้วกัน อันเนี้ยฝ่าไปเลย ตรงนี้ถ้าไฟแดงอยู่เราไม่ยอมละ ฝ่าที่เลยโอ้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  โอ้ยเลยซะละ ทำให้เขาเจ็บตุ้ม โอ้ยจอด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  เยี่ยมเยี่ยมตู้ตู้ตู้ ตู้ตู้ นี่เบรกละ มิสเตอร์สาว มิสเตอร์นะ นี่แบบมิสเตอร์ไป เราต้อง ขอชนหน่อย ขอชนหน่อยบายไม่ขับไม่ได้มันขับไม่ได้ ไฟแดงผมจะไม่เข้าไฟแดงแล้วกัน ฮ่า บังเขาไปเลย เลี้ยวไม่ได้อ่ะ อันนี้ตั้งห้าคนอ่ะมีเด็กด้วยสี่คน เอาเอาสุดโยกดีกว่า ก็มีสามคนเต็ม หวัดดีเพื่อน ได้ ไปเลย แบบด่วนเลยสปีดด่วน โอ้ ผมชนทำอะไร แล้วเขาจะคอมเมนต์ว่าผมเมาเหรอเนี่ย แล้วเขาจะคอมเมนต์กับผมว่าคุณเมาเหรอเนี่ยเนี่ย คุณผ่าแล้วเขาจะพอคอมเมนต์ว่า คุณผ่าไฟแดงคุณเมาเหรอเนี่ย คุณเมาเหรอคุณผ่าไฟแดงหลายที่เลย เนี่ย แฮะแล้วเขาจะบอกแบบนี้เลย ข้างหลังมีอะไรศูนย์จุดเก้า โอ้โห มีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นอะ บอกไปที่ไหนอะ ซิ่งยาวเลยแล้วกัน โอ้ย เร็วซะแล้ว สามจุดศูนย์ได้อยู่ โอ้ยยิ่งเยอะก็ศูนย์จุดเก้า หนึ่งจุดหนึ่งได้ บีดดาว แนบไปแล้ว แนบไปแล้วไปแล้วโอ้ยไฟเขียวไฟเขียว โอ้เจอรถสีดำ โอ้ย ขับซิ่งขับ ขับสปอยเลอร์แรงเกินฮะ ฮ่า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  ไปละ จ้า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  มาผมจะลองไปที่โรงรถแป๊บหนึ่งนะ ขับมาที่โรงรถแป๊บหนึ่งต้อง ต้องดูในถ้อยเสียสคริปต์ นี่ โอ้ ชุดบัคคาเร่โอ้ มีเจ้าเครื่องแต่งหมื่นสองน่ะเนี่ย อันนี้ดูตำแหน่ง ตำแหน่งเคลื่อน แคมสูงลบสิบอันนี้ ราคาได้แล้วอันนี้ กระโดดรัก โคตรรักนะ รักแผ่นแน่นความสูงหนึ่งร้อย แบบสูงครับจะได้วิ่งได้เร็ว อันนี้ที่อยู่แล้ว ป้าย วี ไอ พี ป้าย วี ไอ พี อันนี้แท็กซี่เล็กบ็อก ไรท์อันนี้อะไรอ่ะ โหอยากลองดูเบรก ลองไหม ตึก บายได้แล้วเท teleport ไป ไปดูที่งานกัน และรถผมได้แล้ว มาเอ้าแบตเหลือยี่สิบแล้ว เอาครั้งนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วถ้าใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับโอเคสวัสดีครับ